ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะที่ผมรีวิวตัวอะแดปเตอร์นะครับของ ที่ชาร์จแบตไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อชุดเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้งานบ่อยๆเลยนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้นะครับก็เป็นชุดดอกสว่านนะครับไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ดอกนะครับ รุ่นของเขาก็เป็น DW หนึ่งสามหกหนึ่ง นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ดอกนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยที่ผมดูนะครับ จะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งส่วนสิบหก นิ้วเลยนะครับ ก็หรือประมาณสักประมาณถ้าเป็นมิลก็ หนึ่งจุดห้า มิลได้นะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก มิลเนาะ จนถึงขนาดดอกใหญ่สุดก็อยู่ที่ หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นเป็นอุปกรณ์ที่ผม ใช้บ่อยนะครับ ในการเจาะเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยซื้อมาอยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ทั้งชุดนี้ทั้งกล่องนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น กล่องนะครับ กล่องสำหรับใส่เครื่องมือนะครับ เป็นแม่เหล็กนะ ไอ้จุดตรงเนี้ยเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถดูดเหล็กได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูดเหล็กให้ดู อันนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ย ตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยเป็นแม่เหล็กเนาะ อันนี้ไม้บรรทัดเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูดให้ดูนะ คือเวลาเราขึ้นไปทำงานแบบเป็นงาน ยิงสกรูบนโครงเหล็กอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปดูดกับเหล็กไว้ได้นะครับปุ๊บเนี่ยแล้วก็เปิดใช้งานอย่างนี้ เราก็ใส่อุปกรณ์ไว้ในนี้เลยนะครับ พวกดอกสว่านหรือว่า ไขควงนะครับ ประแจอะไรพวกนี้ใส่ไว้ในนี้ได้นะ มันมี แรงที่ดูดได้ถือว่า ดีพอสมควรนะครับ เราสามารถที่จะเอาพวกดอกสว่านพวกนี้ หรือว่าพวก ดอกประแจนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ไว้ได้นะฮะไม่มีทางตกนะครับ เราทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกเนาะ ก็ตัวนี้อยู่ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถัดมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ใบเลื่อยนะครับ ต้องบอกเป็นใบเลื่อยของเลื่อยชักนะครับ ช่วงนี้นะผมจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นเลื่อยชักเนี่ยบ่อยมากเลย ดังนั้นเนี่ย ใบเลื่อยเนี่ยผมก็เลยไปดูมานะครับ ได้ของ Dewalt มานะครับ อันนี้ตกอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งใบตัดเหล็กนะครับ ใบใบเลื่อยตัดเหล็ก อันนี้ยาวอยู่ที่ หก นิ้วนะครับ อ่า เป็นรุ่น DW สี่แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ยาว หก นิ้วนะ ความถี่ของฟันก็คือ สิบแปด สิบแปด ที พี ไอ นะครับ หรือฟันต่อนิ้วนั่นเองนะครับ อันนี้ตัดเหล็กนะครับ ตัดเหล็กฟันจะถี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัดไม้นะครับ ตัดไม้เนี่ยฟันจะห่างหน่อยเป็น หก T ที พี ไอ นะครับ หก ฟันต่อนิ้วนะครับ ก็ในแพ็คหนึ่งเนี่ยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยจะมีอยู่ ห้า ใบนะครับผม ก็หารเฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณสัก ตีง่ายๆสักบาทไปละ หนึ่งร้อย บาทละกันนะครับผม ก็ผมจะมาใส่กับตัวเลื่อยชักของ Total นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ นะครับ เป็นเลื่อยชักของ Total อยู่เนาะ ใบของอันเนี้ยใบเก่านะครับ เป็นของ Total นะครับ ก็ผมคิดว่านะครับ มันน่าจะใส่ร่วมกันได้นะครับ เพราะเราดูนะครับ ลักษณะของหัวจับนะครับ เขาจะเหมือนกันเลยนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูอีกทีนึงว่าได้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับใครที่ สนใจอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวผมจะพยายามแนบลิงก์ที่ผมซื้อเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผม ก็โอเคนะครับ หลังจากแกะกล่องมาก็อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ นี่เลย นะครับ เป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ สวยดีนะ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าผมมีตัวกล่องอันนี้อยู่นี่ครับ ของเก่าที่ผมเคยซื้อมานะครับ เป็นพวกชุด ไขควงนะครับ ดอกไขควงต่างๆนะครับ เนี่ยมันจะสามารถที่จะ เอ่อเอามา ผมว่ามันจะวางด้วยกันได้นะ เวลาเรา ต้องการที่จะ นี่ครับ นี่ครับ วางด้วยกันอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ล็อก เนี่ยมันจะล็อกหนีบเป็นชั้นอย่างนี้เลย เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นกล่องเป็นชุดของเขานะครับ ถ้าเป็น รุ่นเดียวกันหรืออะไรเงี้ยนะครับ เขาจะล็อกเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์นะครับ พวกดอกสว่านไขควงที่เราใช้เป็นประจำนะครับ เนี่ย สมมุติว่า เราใส่ใส่ไว้นะครับ นี่เนาะ แล้วก็ ขึ้นไปทำงานด้านบนนะครับ เราก็ จะสามารถดูดกับเหล็กได้นะครับ แบบนี้ เวลาจะไม่ใช้เราก็ปิดนะครับ ปิด ลงมาอย่างนี้นะครับ เวลาใช้เราก็เปิด ปุ๊บ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถัดมาตัวนี้ผม อ่า เดี๋ยวจะลองแกะดูสักใบหนึ่งแล้วก็ลองใส่กับตัวเลื่อยชักให้ดูนะครับ ว่าใส่ได้หรือเปล่า ถ้าใส่ได้ก็คือใช้งานได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เทสทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันตัดเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าตัดได้อยู่แล้วแหละนะครับ ระดับนี้นะครับ น่าจะตัดได้อยู่แล้วนะครับผม ก็นี่นะครับ ผมถอดมา เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูว่าใส่ได้ไหมนะ เผื่อ ใครจะลองอ่าอยากซื้อนะครับ แล้วก็คิดว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่ามันจะ ตรงรุ่นกันหรือเปล่า เนี่ยครับ ได้นะครับ สามารถใส่ได้นะ โอเคนะครับ ถ้าใคร จะซื้อมาใช้นะ ต้องบอกว่าใส่ได้นะครับ เพราะว่าหัวจับเนี่ยมันมีลักษณะที่เหมือนกันนะครับ คล้ายกันเลยนะ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับการรีวิวของที่ผมซื้อมาวันนี้ก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะ ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ ซื้อซื้อมาใช้เองล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ประจำแล้วก็ใช้บ่อยๆด้วยนะครับผม ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ยังไง ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าผมก็จะ มีอุปกรณ์ใหม่ๆ หรือที่ซื้อมาใช้เนี่ยก็จะพยายามที่จะรีวิวให้เผื่อ ตรงความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ที่หรือ ทุกๆคนนะครับ ที่จะต้องใช้กันนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ